มาครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมาแชร์เทคนิคในการเล่น Mini Game Komi ให้ชนะแบบแน่นอน 100% จะมีวิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าเล่นตามนี้ตลอดเนี่ย ต่อให้จะเล่นอีกสักกี่ร้อยกี่พันครั้ง ยังไงผลลัพธ์มันก็ออกมาเหมือนเดิมแน่นอนครับ คือชนะ 100% และก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยก็แล้วกัน ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะ ลุงแมวจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆออกมามากยิ่งขึ้น สำหรับตอนนี้ลุงแมวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย